วันศุกร์คนมีคู่คุณมีปัญหาด้านคำพูด คุณมีปัญหาด้านความคิดที่มันไม่ลงรอยกันนะคะ มีความดื้อรั้นมากๆเลย คนอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งในคู่ของคุณอ่ะ มีปัญหาเยอะนะคะ มีอุปสรรคเยอะนะคะ อยู่ร่วมกันก็มีแต่ปัญหา รู้สึกไม่ค่อยมีความสุข มีแต่ความเครียดเนี่ย คุณสิบดาบนะคะ Queen of Swords นะคะ คุณอาจจะมีแฟนเป็นชาวธาตุลมหรือเปล่า แล้วแบบว่า ไม่จำเป็นนะ เป็นธาตุอะไรก็ได้ เดี๋ยวหมออ่านตามหน้าไพ่เฉยเพราะเห็นไพ่ดาบมันขึ้นมา คือหนึ่งคนในที่นี้อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดู สลับกันนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็แฟนคุณอาจจะมีคำพูดหรือว่าตัวคุณนั่นแหละไปใช้คำพูดกับแฟน นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ใช้คำพูดรุนแรงที่ทำให้เกิดความ กินแหนงแคงใจกันนะคะ บาดเจ็บกันไปในความพูดและความคิดนะ มันทำให้แบบมีปัญหากันช่วงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวขอ clarify คนมีคู่วันศุกร์ให้นิดนึงนะว่า เอาแล้วมันจะ ลงเอยใบ ยังไงนะคะ ขอใบหนึ่งชัดๆเคลียร์ๆจะลงเอยยังไง โอ้โห นะคะ ไม่อยากพูดเลยว่า ก็ The Fool ขึ้นมา มันมีโอกาสบางคน เอางี้ดีกว่า บางคู่ บางกรณี บางเคส อาจจะมีการตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ อาจจะห่างกัน แยกกันอยู่สักพัก แล้วก็ปล่อยแบบ คือไม่ได้โฟกัสที่กันและกันนะ เหมือนแบบปล่อยให้เป็นอิสระสักพักหนึ่ง หรืออาจจะห่างกันนะคะ พี่ออมไม่อยากจะใช้คำว่า หมอไม่อยากจะใช้คำว่าคุณ มันไม่ไพ่ของการเลิกลาหรอกนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณต้องการอิสระ แบบแฟนคุณอาจจะควบคุมคุณมากเกินไป หรือตัวคุณไปควบคุมแฟนก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวสลับกันได้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ไปต่อที่วันพฤหัส